Living life every day,
เรามาประท้วงเทสลาไทยไม่ใช่
and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ยเขาเปิดกล้องแล้วมาโผล่เขาเลยสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ไหน
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ศูนย์เรียนรู้กฟผนะครับเอ้ามานี่นะฮะนี่เรา
รายงาน
co-host ไม่ใช่บาร์โฮสเอ้ย co-host
ต้องหันมาด้านนี้แสงจะได้เข้าเออเดี๋ยวหน้ามันสั่น
โอ้เราต้องหันกันด้านนี้สิ วัน
หน้ามัน
วันนี้วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะพี่พี่
เราเรามาประท้วงเทสลาไทยไม่ใช่ ไม่ใช่เรามา
โดนหลอกมา
ไม่ไม่ได้ยุ่งกับเขาเลย เรามันเป็นพวกรถนำเข้า เราจะไปเกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่เนี่ยเราชาวดอยอันเนี้ย
อ๋อ
อันนี้
พื้นราบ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 
นอกคอก
อะไรวะ
ชนพื้นราบชน
นอกคอกโอ้
เฮ้ยนี่พี
พื้นราบ
เอ็ม ไอ เอ็กซ์ อะไปขับไปข้างหลังเลยไป
<laughs>
ไปจอดข้างหลังสุดเลยไป
ก็วันนี้นะคะเรามีจัด meeting ของ Tesla ครั้งแรก่เลยที่เป็นการรวมตัวระหว่าง
ใช
Tesla Official และ Tesla คนดอยๆงานวันนี้นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมถือว่าเรารวมตัวกันได้เยอะมาก
ใช่ อ่า ก็ ใช่ใช่ครับก็ว่าว่าวันนี้เรารวมคนที่เป็น official ไทยมาคุยกันเพราะจริงๆเราก็มีปัญหาเหมือนเหมือนกันอ่าเรื่องของการใช้รถอ่าแล้วก็เราก็อยากให้คนที่แบบรุ่นพี่เราเรียกว่ารุ่นพี่อ่ารุ่นพี่
Official ไทย
Official ไทย
เออ อ่า official
อันนี้ Official ยู เอส
อ่าอันนี้คนมี
อ่า
อันนี้
ปัญหา
อันนี้คนมีปัญหา
อ่า
อ่ะ
ฮ่องกง
อันนี้คนขาย
แล้วเนี่ย คนขาย
<laughs> อดีตคนขาย
คน คนขายก็ดอยด้วยใช่ไหมฮะ
อดีตคนขายค่ะ
อ๋ออดีตคนขายอ๋อก็เรามาแลกคุยเพื่อแบบแลกเปลี่ยนปัญหาหน่อยใช้แล้วเป็นยังไงแบบไหนนะเพราะล่าสุดนี่ต้อมก็เพิ่งโดนมาใช่ไหมแอร์แอร์มีปัญหาอ่าแอร์มี
เออ อืม
น่าน่าอยู่พี่พี่พี่เบียร์เขาเสียงดัง
ปัญหา ใช่ใช่อ่าแอร์มีปัญหาก็เลยแบบเอ้ยมาอัปเดตกันหน่อยจะได้ใช้รถกันยังไงให้ถนอมรถ
เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่เหมือนไม่ต่างกับเอ้ยที่ต่างกับครั้งอื่นเพราะครั้งอื่นทุกทีเราจะมานั่งพูดคุยเรื่องอนาคตกันเป็นยังไงสวยยังไงดียังไงเหมือนเรียกว่ามาป้ายยาแต่วันนี้เนี่ยเรามาจะมาพูดถึงการใช้งานจริงกันทั้งหมดเลยแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นและก็ต้องมีข้อดีด้วยรถเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่ปัญหาข้อดีเขาก็ต้องมีเช่นกัน
อ่า อ่า ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันได้ในงานได้เลย
นี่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 ไปไปถ่ายบรรยากาศนู่นโอ้โหรถเต็มเลยเทสลา
เก็บปีโลนะฮะเก็บปีโล
เก็บไปโลเลย
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
วันนี้นะคะบอกเลยว่ามีเทสลามาเยอะมาก นี่ เดี๋ยวให้ดูกันสักหน่อย วันนี้นะคะก็เป็น meeting Tesla อย่างที่บอกเลยว่า ครั้งแรกสำหรับการรวมตัวของ Tesla ชาวดอยและ Tesla ชาว Official นะคะนี่ เป็นไงคะ วันนี้มาเยอะมากจริงๆ นี่คันนี้นะคะ รถของพี่เวล by Wrap Room อันนี้รถของหัวหน้าชาวแก๊งของเรานะคะ Tesla Owner Thailand Sexy นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของ Tesla ชาวดอยและอันนี้ น้องหนูไฟฟ้านั่นเองนะคะ TKF Racing อันนี้เห็นไหมคะ รถ Tesla Model สาม ชุดแต่ง Star Tech ค่ะ มีอีกเยอะเลยเห็นไหมคะ โอ้โห วันนี้นี่ ตรงนี้นี่รามมาถึงตรงนี้กันเลยนะคะนี่ Tesla วันนี้นี่เยอะกันจริง ๆ เลย โอ้โห พามาเดินดู ก็คือตรงไหนจอดได้เนี่ยก็จะมีแต่รถเทสลาทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ใครว่าไปพารากอนเจอโชว์รูมคาเยน ตอนนี้มาเจอที่ อีแกตซะก่อนค่ะ โชว์รูมเทสลานั่นเองแต่แต่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ตั้งแต่เดินเดินมาเนี่ย เห็นแทบจะทุกสี รับประกันได้เลยว่าจากที่มองตรงเนี้ยสีขาวเยอะที่สุดรองลงมาก็คงเป็นสีดำแล้วก็อาจจะเป็นสีสันที่ wrap กันมา แต่ตอนนี้นี่ยังไม่เห็นอยู่สีเดียวค่ะ สีน้ำเงิน นี่เห็นไหมคะ นี่ สีสันนะคะ เราก็จะเห็นแค่สีขาวเป็นส่วนใหญ่สีดำสีน้ำเงินนี่ยังไม่มีเลย อ๋อ มีหนึ่งคัน ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินมีหนึ่งคัน วันนี้ทั้งงานนี่บอกเลยถ้าขับสีน้ำเงินนี่ก็ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นสีน้ำเงินคันเดียวตั้งแต่ที่จำวนมาแล้วจำเห็น โอ้โห บอกเลยนะคะ วันนี้พี่ๆเทสลามากันเยอะมาก มีทั้งการให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานรถนะคะ หรือปัญหารถหรือข้อดีรถต่างๆ ให้ทั้งคนที่เป็นวัยเก่าวัยเก่าอย่างชาวดอย หรือว่าคนที่เพิ่งรับรถเนี่ยมีปัญหาอะไรกันบ้างก็จะมาพูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูในงานกันต่อได้เลยค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์อ่าเขาเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้หรือพิพิธภัณฑ์
เพิ่งรู้วันนี้นะ
เพิ่งรู้วันนี้เยี่ยมมากครับ โอ้โห โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับ
เรื่องช่วงล่างของตัว Y Long Range
ช่วงล่าง ครับคุณเฟิร์ส
ใช่ใช่ครับ
ครับขับใช้
ก็
Y Long Range อยู่
ใช่ Y Long Range เหมือนกัน
อ่าเป็นไงฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อบางบางทีก็จะขับเร็วเหมือนกันที่ปัญหาก็คือพอเวลาขับเกินสักแบบร้อยนิดๆเนี่ยแล้วต้องการเปลี่ยนเลนหรืออะไรพวกนี้ถ้าใครใช้ Y Long Range อยู่จะรู้ว่ารถมันไม่ได้ช่วงล่างไม่ได้match กับความแรงอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็จะค่อนข้างโคลงมากแล้วก็เหมือนเรือเลย
อ่า ตอนนี้ ที เค เอฟ ซ่อมได้ถึงแค่ไหนแล้วครับ
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็ซ่อมได้หมดนะคะ แต่หลักๆที่เข้ามากันเยอะเลยนะคะ กระจกแตก
กระจกแตกอ่า
กระจก เป็นจุดหนึ่ง แล้วก็ต้องแจ้งด้วยว่าเทสลาเนี่ยเป็นสีรถที่รถที่สีบาง
สีบาง
ตั้งแต่ทำอู่สีมาก็คือรถเทสลาสีบางมาก
อ่าเอาตบมือหนะครับ อ่า กิจกรรมเรา ดีด้วยนะฮะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยคุณนะครับผมขับรถฝ่าดงกาชาดมานะครับเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์จะลอกกูแล้วนะฮะ นะครับฉะนั้นลอกให้นะฮะ อ่ะมามามาครับมามาเรามายืนโซนเท่ๆ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย โอ้ย สุดยอดอ่ะ นี่คือถ้าไม่รวมมาแล้วมันจะไม่ได้ขนาดนี้อ่ะ เจ้า โอ้โห
นี่คือการแสดง light show ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับจากเทสลา
ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วนะครับที่มารวมกันที่นี่นะครับที่ อี แก Charging for นะฮะโอ้โห
นี่ดูเครื่องภาพเครื่องเสียงนะครับ
ไม่มันอลังการว่ะ คือถ้าไม่มารวมกันมันไม่อลังขนาดนี้หรอก มันเหมือนแดนเซอร์เป็นทีมแล้วเต้นพร้อมกัน
ในช่วงนี้จะเริ่มเปิดฝาท้าย
แหม่ Yeah.
เย้